ກາບສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ພົບກັບລິນດາສາວລາວກັບອ້າຍສາຍຝົນ.
ຮັລໂຫຼ ຫາກະຕື່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເມື່ອຄືນນີ້ນອນຝັນດີໂພດເມື່ອຄືນນີ້.
<laughs> ໄດ້ເລກບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ນອນຟັງໄທ. ມື້ນີ້ຝັນດີດີເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນວ່າເມືອນີ້ເພິ່ນຊິຈັດລົດ ອັນຫຍັງເກາະ ລອດຕະລີຫວາ?
ລອດຕະລີ
ລອດຕະລີຫວາ ສັກໃບໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າຊີ້ແຫຼະ. ບັນຍາກາດກໍດີດີເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວແມ່ນໃຜມາຮັບເຮົາມື້ນີ້? ແລ້ວເຈົ້າຊື່ຫຍັງລະ?
ຊື່ວ່າກ້ວຍ ນ້ອງແມ່ໃຫຍ່ພາບ.
ຮະ?
ຊື່ວ່າກ້ວຍ ນ້ອງແມ່ໃຫຍ່ພາບ.
ອໍ ມາຮັບເຮົາມື້ນີ້ນະທຸກຄົນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ເຂົາຮູ້ຈັກຢູ່ແລ້ວ.
ມາຮອດເຂົາກໍຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເນາະທຸກຄົນ. ມີການຮັບ ມີການສົ່ງ ມີການລ້ຽງເຂົ້າລ້ຽງນ້ຳອີກໄດ໋ ຖືວ່າອ້າຍຝົນ
ຕ້ອນຮັບຢ່າງອົບອຸ່ນ.
ເອີ ຖືວ່າອ້າຍຝົນມີບຸນໃນນີ້ ມາຮອດເຂົາກໍດູແລຢ່າງດີ ຢ່າງດີ.
ຕອນນີ້ກໍຮອດເຮືອນພີ່ນ້ອງລາວມາ ດຽວຊິປົ່ນປາສູ່ກິນ.
ໂອ້ ເພິ່ນວ່າ FC ພີ່ນ້ອງລາວມາແລ້ວ ເພິ່ນຊິປົ່ນປາໃຫ້ກິນວ່າຊັ້ນ.
ເມື່ອຄືນນີ້ເພິ່ນເຮັດອັນ
ປົ່ນແຊບໄດ໋
ກິນແຈ່ວ ເມື່ອຄືນນີ້ກໍແຊບ ແຊບ ເອົາແຈ່ວບອງ ແຈ່ວປາ
ເປີດລະດູການພີ່ນ້ອງທາງລາວມາ ດຽວມີໝູປ່າຂ້າສູ່ກິນ.
ວ້າວ
ຍ່າງສູ່ກິນເລີຍ ເຕັມຄອກຢູ່ດຽວນີ້.
ມີໝູປ່າຫຍັງມາເຕັມຄອກຢູ່ຕອນນີ້.
ເຈົ້າລ້ຽງມັນໝູປ່າພຸ້ນນະ.
ແມ່ນ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງ.
ໂອ້
ແລ້ວມັນກໍຂາຍຕົວໜຶ່ງ ດຽວເໝັນຂີ້ຕົມບໍ່ໄດ້ໄປຈັບໃຫ້ເຂົາວ່າงั้ນນະ.
ອັນນັ້ນທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າ
ວັງເປີດວົງກໍຂ້າສອງໂຕ.
ພີ່ນ້ອງອັນລາວມາເພິ່ນຈຽນ
ພີ່ນ້ອງມາລາວເກີນ 20 ຄົນຊິຂາຍສອງໂຕເດ້.
ອ້າຍ ເກີນ 20 ຄົນ.
ມີໝູຈັກໂຕນະ?
ຕອນນີ້ມີ 30 40.
ເອີ ໝູປ່າທັງເບິດເລີຍ.
ຄືຄັກແທ້ລະ ຄືມາ ເຈົ້າຄືມາເລີດມາຕາແທ້.
ຄັນພີ່ນ້ອງທາງລາວມາ ດຽວຊິຈ້າງໝັກໄວ້ຖ້າເລີຍ.
ໂອ້ ເທື່ອໜ້າຊິບໍ່ໄດ້ຫໍ່ມາໝົດ.
ຄາວໜ້າຈັ່ງມາ ມາອັນນັ້ນ.
ກາບສະບາຍດີນະທຸກຄົນ, ຕອນນີ້ລິນດາກະໄດ້ມາຮອດເຮືອນແມ່ສຸພາບແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິມາຫາຫຼ້າ. ນີ້ຫຼ້າກໍອອກມາແລ້ວ.
ເອີ
ແມ່ຫຍັງພັນແຕ່ງໜ້າປານນີ້?
ເອົ້າ ຖູເຮືອນ ໄປຈັດເຄື່ອງໃຫ້ຄຸນຍ່າ ໄປຕາກ
ຈັກໂມງໄປ?
ຮະ?
ເອີ ຮີບແຕ່ງ ຮີບແຕ່ງ.
ຂ້ອຍເຮັດວຽກບ້ານ.
ເຮົາມາຮອດມື້ວານນີ້ຕອນ 11 ໂມງ ເອີ ຕອນ 8 ໂມງກາງຄືນນີ້ແຫຼະ. ກາງຄືນຈະ
ຕາກເຄື່ອງ ຊັກເສື້ອຜ້າຄຸນຍ່າ.
ຕາກເສື້ອຜ້າ
ຂີ່ລົດບັກໂດນ
ຈັດເຄື່ອງໃນຕູ້ຫັ້ນນະ ໃຫ້ມັນເປັນຮຽບຮ້ອຍຫັ້ນນະ. ຄັນຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນແບບ ບາງເທື່ອເສື້ອປີ້ນເສື້ອຫຍັງເພິ່ນກໍ ໃສ່ເລີຍຫັ້ນນະ.
ຄັກຢູ່.
ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອົາແຕ່ງ
ມາສາມຄົນເດ້.
ມື້ນີ້
ມາອຸດອນ ມາອຸດອນແລ້ວກໍມາແວະ.
แสนกว่า
เออ หนูทำมาโดนเลยเด้
ทำมากี่ปีแล้วลูก
ทำมา 3 ปีแล้ว
3 ปี บ้า แสดงว่าคนบ่ธรรมดา ตัวนี้ติดตามอีหล่าได้ 300,000 กว่านะ นี่ดูอะไรป้าหน่อย ไม่รู้ คือที่แน่ๆ
ต้องรู้เมนูก่อน
หนูเอาถั่วไปล้างมาแล้วก็มาหั่น แล้วก็หัวหอมใหญ่หั่นเลยลูก
เดี๋ยวหนูแกะหัวหอมใหญ่ก่อน
ใช่ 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 หั่นหัวหอมใหญ่เลย แกะออกแล้วก็หั่นเลยลูก ป้าหน่อยเอากะละมังมา
หั่นหมดเลยบ่ หั่นนิดหน่อยเนาะ
เราก็ใส่ เพราะว่า พอประมาณ เออ นี่แหละเมนูที่เราจะกิน แล้วก็เดี๋ยวย่าจะตำบักหุ่งให้กินอีก แซ่บๆ ตำบักหุ่งคืออาหารหลักเนาะ
แซ่บ
แม่นค่ะ
อาหารหลัก เออ ได้อีหล่าน้อยมาซอยอีกคนหนึ่งละบัดนี้พี่น้อง มาจาก สปป. ลาว พะนะ หน้าตาสวย จะเล่นเข้มช่อยดี เออ คนลาวก็แบบว่าผิวดี ผิวสวย ผิวนางสวยมาก
แต่ก่อน
ไม่ธรรมดา
แต่ก่อนกะย่าเป็นนักร้อง
เป็นหมอลำบ่ นักร้องบ่
บ่
นี่
เฮาร้องเพลงบ่เป็น
เอาร้องเพลงบ่เป็น
แม่นค่ะ
มีแต่เฮ็ดยูทูบเบอร์เป็น
โดย
<laughs> คุณนายแม่ คุณย่าก็ชอบแต่ว่าคำว่าโดย <laughs> มักหลาย มักแฮง
ร้องเพลงนี่เฮาพยายามร้องแล้วบ่ได้เลย
เสียงไม่ให้เหรอลูก
แม่น
แสดงว่าเราไม่มีพรสวรรค์ทางนี้ แต่ว่าเรามีพรสวรรค์ทางอื่น
แม่นค่ะ
เออ เออ คือว่าสวรรค์ปั้นแต่งเพิ่นปั้นมาให้แล้วเด้ หน้าไผหน้ามันเด้ เนาะ คนไม่มีพรสวรรค์ทางร้องทางรำก็มีพรสวรรค์ทางอื่นเด้
จะร้องเพลงนี่บ่เป็นเลย บ่ได้เลย
โอ้ย เสียดายเนาะ
แต่ว่าฟ้อนเต้นนี่หามีได้อยู่
โอ้ เดี๋ยวให้น้องร้องให้ฟังแล้วก็ให้หนูฟ้อนให้ย่าดู
อ๋อ
แดนเซอร์
รำสวยๆ ใช่ไหม
ถ้าเป็นแดนเซอร์นี่ได้อยู่
เด้อ เออ แดนเซอร์ได้อยู่
แม่น
ใจรักอยู่แม่นบ่ ก็ไม่แน่ บางทีถ้ามาหัดร้องหัดรำนี่คิดว่าจะเป็นไหม
หัดร้องหัดรำบ่
ใจรักอยู่แต่ว่าพรสวรรค์ไม่มี
บ่มีเลย
เออ น้องบิ๊กซี แล้วก็น้อง
สายฝน
ลินดา สายฝน น้องสายฝน โอ้ สามน้อง สามนาง มานำกันพี่น้อง แต่ว่าคุณย่าไม่คิดว่าจะมีลูกหลานต่างประเทศมาเยี่ยมมายาม มาเยี่ยมหมู่บ้านนี่ เพิ่นมากับสายของน้องคำลาค่ะพี่น้อง
อ๋อ
มากับสายน้องคำลา เพราะว่าเขาเป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกัน แล้วก็รักกัน เขาก็เลยมาอุดรใช่ไหม มาอุดร แล้วก็เขาก็เลยเอากันมาแวะบ้านคุณย่า ก็เลยเมื่อคืนก็มาทานข้าวด้วยกัน ตำบักหุ่งแซ่บหลายค่ะ
แวะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ <laughs> เออ เมื่อวานนี้นะ หลงอันบ่ฮู้ทาง ก็เลย เพิ่งไปดู GPS เมื่อคืนแล้วหากะฮู้ว่าตัวเองอ้อมไปลง บขส. มหาสารคาม
นั่งรถประจำทางมาบ่
แม่น จึงได้นั่งแท็กซี่ลงมา
แท็กซี่เพิ่นเอาหลายปานใดมามื้อวาน
500
โอ้ บ่แพงหรอก
แม่น
เพราะว่าหนูสามคนนี่ 500 ไม่แพงหรอก
แม่น
ธรรมดา
คือคนละ 66 บาท
ไม่แพง
เนาะทุกคน มื้อวานนี้แม่นอยู่ ที่จริงน่ะ ลง บขส. ขอนแก่น แล้วก็นั่งแท็กซี่มาใกล้กว่า อันนี้นะลินดาอ้อมไปมหาสารคาม แล้วก็จึงได้นั่งแท็กซี่อ้อมลงมาบ้านแพง
วันนี้น้องคำล่าเขาจะถ่าย MV ถ่าย MV เพลงอัน
MV หยัง
เพลงแม่พรนั่นไง อ๋อ ป๋าบ่ป๋านั่นล่ะ เดี๋ยวของอีหล่านั่นเขากำลัง อาจารย์ซ้อเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ เพิ่นก็กำลังเฮ็ด เพิ่นแต่งให้แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้โปรโมท บ่ทันได้ท่อง นางก็สิท่อง ท่องแล้วให้มันได้ นางก็ เขาเจ้าก็จั่งสิถ่าย MV คือกันนั่นแหละ คอยปั้นไปทีละคนสองคนไปเนาะ เฮาก็ใหม่ๆ อยู่ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินก่อน มาคุยกันโสนัวหัวม่วนกันซะก่อน บ๊ายบาย พวกหนูจั่งไปแม่นบ่
โดย
แค่ว่ามันก็คือกันนั่นแหละ แค่ว่าเฮาอยู่ต่างบ้าน ต่างอันนี้ซื่อดอกเนาะ ต่างเรา ไม่เป็นไร เฮาก็คือกัน กินข้าวกินน้ำก็กินคือกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลยอ่ะ
คือกัน
เดี๋ยวป้าหน่อยกำลัง
แต่ของแม่เมื่อวานนี้แซ่บกว่า
หืม
แต่ตำบักหุ่งเมื่อคืนนี้นะแซ่บ
แซ่บ เดี๋ยววันนี้ย่าก็จะตำให้กินอีกนะ
แซ่บหลาย
เพราะว่ามันเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว ถ้ามีอย่างอื่นเยอะ มีอย่างอื่นอยู่ แต่ว่าเราต้องตำบักหุ่งอีก เดี๋ยวย่าตำให้กินโชว์ฝีมืออีก แล้วไปครัวทำตำ ทำอร่อยอร่อยให้กิน เพราะว่าอาหารหลักย่าชอบอยู่แล้วอะ
แล้วเราก็จะไปล้าง
ค่ะ ไปล้างแล้วมาค่อยหั่นนะลูกเด้อ โอเคค่ะ พี่น้อง นั่นเด้ เขามีไก่แล้วก็มีเครื่องในนั่นไง ก็จะผัดนี่ไง นี่ไง ผัดกะเพราอ่ะ
อ๋อ ผัดกะเพราบ่
เครื่องในคุณย่าก็จะผัดพริกแกงไง
นี่ย่า
ใส่ถั่วเหมือนกัน
อ๋อ
ของย่าไม่กินหมู
อันนี้สามมัดก็พอแล้วเนาะ
เอาหมดเลยละค่ะลูก เอาหมดเลย
หั่นหมดเลยบ่
มันมีสองอย่าง ผัดกะเพราไก่ ใส่พริกแกง แล้วก็ใส่ถั่ว
อ่ะ เฮ็ดเยอะแท้ คนเยอะบ่
เอากินมันเยอะดิ เดี๋ยวไอ้นั่นก็มา พวกนั้นก็มาเผื่อด้วย
อ๋อ
เผื่อด้วย นั่นแหละ ล้างหมดแล้วก็มาหั่นหมดเลยลูก
วันนี้เมนูเยอะแท้
ค่ะ ล้างแล้ว แม่ล้างเกลือเรียบร้อยแล้ว ซาวเกลือ ล้างเกลือออกเรียบร้อย ล้างเลยค่ะ ล้างเลย ล้างเลย จ้า เอาถาดไหม เอานี่ลูก ใส่ล้างก็ได้ค่ะ เอานี่ใส่แล้วก็ล้าง เอาน้ำใส่ เออ ดี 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 มีผู้มาเฮ็ดซอย จากคำหล้าผู้เดียว บัดมื้อนี้ฮอดสี่พุ้นบัดนี้ <laughs> สี่คนเลย เดี๋ยวแม่มาข้าวอีกก่อน เดี๋ยวหม้อน้ำหม้อสอง ข้าวเหนียวก็มีเลยลูก ข้าวเจ้าก็มี
นี่นะทุกคน เฮาก็มาล้างหมากถั่วเนาะ ก่อนที่เฮาจะกลับอุดรแล้วเนาะ ก็ดีอกดีใจเนาะที่ได้มาเที่ยว เพราะว่าลินดาก็เป็นคนมักเที่ยวเด้ เดือนหน้าเฮาก็จะเดินทางไปไซสมบูรณ์อีกเนาะทุกคน อันนี้ก็พาอ้ายฝนเพิ่นมาหาน้องเพิ่น อุ้ย ลินดาก็ต้องเฮ็ดอันเวียก ก็เลยอยู่ฮอดวันที่ 29 บ่ได้เนาะ
บอกแม่มื้อวาน เสียงดีบ่ลูก ร้องเพลง ร้องเพลงม่วนแม่ ร้องเพลงเสียงดีดี ดีแบบฟังบ่ได้ ว่าซั่น <laughs> ลองเบิ่งดี มีอยู่เด้ มีเครื่องอยู่เด้ มีเครื่องอยู่ จวดจักบาทตัว เอาบ่ จวดจักบาทบ่
บ่ลองดีกว่า
บ่ลองดีกว่า
แม่น บ่ลองแล้ว
เอาหน่อยๆ ไหมลูก เอาหน่อยๆ จักหน่อย จ้า เพราะว่าเฮาสิใส่ เอาลงมาอีก
นี่บ่
เฮาสิให้ใส่ผัดกะเพราไหมลูก
นี่บ่
ใส่ผัดกะเพรา อ๋อ เอามาอีก เอาเล็กๆ ค่ะ
เออ เอาเล็กๆ เลยบ่
จ้า เล็กๆ เพราะเราใส่ผัดกะเพรา เหลือผัดพริกแกงเราก็ต้องเอานั่นนิดนึง เอานั่นเลยค่ะ ค่ะ นี่แหละ เพราะเราใส่ผัดกะเพรา คุณแม่สุภาพชอบอย่างนี้ คุณแม่สุภาพชอบอย่างนี้ค่ะ
เฮาบ่มีมีดอีกบ่
มีค่ะ มี เดี๋ยวแม่จะหามีดหาอะไรมาทำช่วยอยู่ อีกสัก 2-3 นาที อันนี้มันน้อยบ่
แม่น
มันน้อย โอ้ย
มันน้อย
อันนี้มันคมกว่ามือ แม่สิไปหามาให้ สามเสี่ยวสายจวดเอ้ย ฝากไปเด้อ มีดกะเสียเด้อ สามเสี่ยวเข้าครัวน่ะ แม่ครัวหาบ่พ้อ แม่ว่า โอ้ย อัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางพี้แล้วค่ะ แม่สิถามหาว่าน้องคำหล้า เดี๋ยวสิว่าคำหล้า คำหล้าคุณแม่สุภาพถ่ายอยู่ คำหล้า คำหล้าคุณแม่สุภาพถ่ายอยู่ น้องก็ถ่ายเอาสาวลินดา แม่ก็บ่ดีของคุณแม่ แม่เฮามีความสุขหลาย
ใช้มีดน้อยเนาะทุกคน ปกตินี่มีดอีโต้พุ้นแหล้วเนาะ
โอ้ อีโต้ก็มี
แม่น เฮานั้นใช้แต่อันบักใหญ่
โอ้ แม่ไปเอาอีโต้ให้เด้อ โต้เราคมๆ เลย อีโต้เราหมอก็ซื้อมา
โดยเอาใหญ่ๆ
จ้า เอาใหญ่ๆ
ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ນ້ອຍລາວກະນານແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ ເອົາໃຫຍ່ເລີຍ ທີ່ຈະຈວດຈວດຈວດເຮັດແບບນີ້ເລີຍດີກວ່າ.
ເຮັດເຂົ້າຊອຍນີ້ສະບາຍ. ເອົາລະນີ້ ອີໂຕ້ນີ້ບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນີ້ມັກຈັ່ງຊີ້.
ນີ້ກໍເລັວດີເນາະ.
ຍ່າຊິມາເບິ່ງທາງໃນພຸ້ນເດ້. ຍ່າມາເບິ່ງທາງໃນວ່າອີຫຼ້າເຮັດຫຍັງຢູ່.
ເອີ
ມາເບິ່ງທາງໃນວ່າອີຫຼ້າເຮັດຫຍັງ. ໂອ້ ເຂົ້າມາທາງໃນເຢັນສະບາຍ.
ເຮັດເມນູຫຍັງລິນດາ?
ຮະ?
ເຮັດເມນູຫຍັງເດ້?
ເອົາ ກໍເມນູອັນຜັດກະເພົາ.
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງດູ
ສະບາຍດີ.
ไม่ต้องเอาละเอียดปานใดก็ได้ลูก เอาใหญ่
ລິນດາເພິ່ນອັນ
เอาใหญ่กว่านั้นนิดนึงลูก มันละเอียดโพด
ເອົາມີດນ້ອຍໆ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້ມີດໃຫຍ່.
ເອີ ນີ້ລະມີດໃຫຍ່ນີ້ມັນຈັ່ງເຂົ້າ ມີດນ້ອຍມັນບໍ່ເຂົ້າ.
ປົກກະຕິ
ເອົາໄດ້ ເອີ ເອົາໄດ້ລະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຜັດກະເພົາ.
ປົກກະຕິເພິ່ນກະເຮັດກິນຢູ່ແລ້ວຢູ່ລາວນະກະ ເບິ່ງ ມາເບິ່ງສີມືວ່າເພິ່ນຢູ່ລາວ ເພິ່ນຢູ່ໄທເພິ່ນຊິເປັນແນວໃດ.
ເຂົ້າມາເບິ່ງ
ຢ່າໃຫ້ເສຍຊື່ໄດ໋ ຢ່າໃຫ້ເສຍຊື່ນະ ລິນດາ ລິນດາສາວລາວນະ.
ເຂົາເປັນເຊຟພຸ້ນນະ.
ເອີ ເຊຟຜູ້ໃດ?
ເຊຟ
ເຊຟປະເທດລາວ.
ເປັນເຊຟປະເທດລາວບໍ?
ອັນນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດເມນູອັນນັ້ນເນາະທຸກຄົນ ເມນູອັນຜັດກະເພົາ.
ເປັນເຊຟປະເທດລາວພຸ້ນບໍ? ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ.
ແຕ່ເມນູດີໆ ອັນບໍ່ຄ່ອຍເປັນດອກ.
ເມນູພິດສະດານນະ.
ເອີ ແມ່ນລິນດາ ເມນູພິດສະດານ.
ຕົ້ມງູສິງພະນະ.
ວ້າຍ ເຮັດກິນເປັນຢູ່ຕິ?
ແມ່ນເດ້ ຕົ້ມງູສິງ. ແມ່ນ ຕົ້ມງູສິງ.
ວ້າຍ ເປັນຕາຢ້ານ. ໂອ້ໂຫ ຍ່າໄມ່ກ້າກິນເລີຍ ຕົ້ມງູສິງ.
ແມ່ນ.
ເອົາມາແຕ່ໃສງູສິງ?
ກໍເອົາມາແຕ່
ຢູ່ບ້ານເດ້ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງ ເຂົາຊື້ມາລະ ເຂົາໄປຫາມາຂາຍ.
ເຂົາມີຂາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາມາເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ຮະ?
ເອົາມາເຮັດຈັ່ງໃດ?
ມາລົນໄຟແລ້ວ ລົນລິນດາ.
ເອີ ກໍມາລົນ
ລົນໄຟລອກໜັງອອກ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ຂູດໜັງອອກ.
ວ້າຍ ຂ້ອຍກິນແລ້ວກໍຢ້ານເດີ.
ຍ່າຍັງບໍ່ເຄີຍກິນວ່າຍ່າ ລອງໆນະຍ່າ.
ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເຮັດໃຫ້ FC ລອງ ໃຫ້ກິນລອງເບິ່ງ ເຮັດໃຫ້ FC ກິນລອງເບິ່ງ.
ວ້າຍ
ກິນຕັບມັນ.
ອັນເພິ່ນເອົາມາເຮັດຈັ່ງໃດແດ່?
ກໍເອົາມາຂົ້ວແລ້ວກໍລົນໄຟແລ້ວກໍເອົາມາຂົ້ວ.
ຢູ່ຄືເຮັດກັບອັນ ແມ່ນຫຍັງເກາະ
ກະປອມ.
เอ้า แล้วไม่ วิธี
ໄກ່ຫັ້ນນະ ຊົວໄກ່ ຢູ່ຄືຊົວໄກ່ຫັ້ນນະ.
เนื้อมันน่ะ เราจะต้มก่อนบ่
ແມ່ນ ເຮັດຢູ່ຄືຄ້າຍຄືຊົວໄກ່
ຕົ້ມກ່ອນແລ້ວຊິມາສີກ ສີກເອົາໜັງມັນ ແມ່ນ ເອົາເນື້ອມັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ລາບຕິ ຊົ່ວ
ຊົ່ວຄືໄກ່ນີ້ແຫຼະ.
ຊົ່ວໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວຫົວຫອມນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ໃສ່ຜັກແພ້ວ.
ໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າວ່າເນື້ອງູສິງມັນເປັນເນື້ອຂາວໆ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ເສັ້ນໃຫຍ່ໆຂາວໆ.
ແມ່ນ ແຊບເດ້.
ແລ້ວບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າວ່າມັນເປັນເນື້ອຫວານໆ ແມ່ນບໍ່? ย่าไม่เคยกินเลยอะ กลัว กลัว ມັນເປັນແນວອັນເຮົາບໍ່ຖະໜັດເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຮັດ ບໍ່ເຄີຍກິນພ້ອມ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນ.
ແຕ່ປາໄຫຼກໍຍັງບໍ່ຖະໜັດ.
ปลาไหลเคยไปซีมนำเพิ่นอยู่แต่น้อยๆ พ่อแม่เพิ่นพากินก็เลยไปซีม เพิ่นอ่อมแหม ปลาไหลปลายาวน่ะ แต่ตอนนี้ไม่ทำ ไม่กินแล้ว ไม่กล้ากิน มันเป็นปลาที่ว่าเลือดหลายโพด ย่าเลยบ่ค่อยกิน
อ๋อ
เดี๋ยวทุกคนขอลงคลิปก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งลินดาเฮ็ดว่าเมนูเพิ่นจะออกมาแบบใด บ๊ายบาย
โอ้ ได้แม่ครัวมาทำอร่อย ทำอาหารอร่อยอร่อย เดี๋ยวน้องเชอรี่มื้อแลงก็มา เห็นทางยูทูบ บอสโจเนี่ย
บอสโจเป็นลูกชายหล้า
เป็นลูกชายหล้า ทั้งหล่อทั้งเก่งด้วย
เนาะ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็เป็นผู้ชาย ลูกชายคนที่สอง
คือว่ามีแต่ลูก
มีแต่ลูกชายสี่คนคนนี้
โอ้ แต่ว่ามีแต่คน
แล้วก็ป๋าอำนาจอีก ป๋าอำนาจเป็นคนลูก เป็นคนโตแต่ตัวเล็กๆ
อ๋อ มีแต่คนเก่งๆ เนาะ
มีแต่คนเก่งๆ ป๋าอำนาจก็ไปกับสาวน้อย ไปกับคุณแม่คุณย่านี่แหละ ไปทำไฟ LED ไง
เกียมวันที่ 29 นี่บอก หรือว่า
ไม่ 29 เนี่ย เพชรลำเพลินคนละวง
อ๋อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือปิดฤดูกาลแล้ว ตอนนี้เขาไปมินิอยู่ ย่าไม่ได้ไปด้วยเขา
ที่ไทยนี่เป็นตาม่วนเนาะ เขาว่ามีรถแห่ มีอัน
มีรถแห่
วงหมอลำ มีอัน
ของยมนินทร์บอสโจเนี่ยเขาก็มีรถแห่สองคัน
อ๋อ
มีทั้งรถแห่ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวดต่อไปก็จะมีรถแห่ เขากำลังทำอยู่ ผลิตอยู่ตอนนี้เนี่ย มีรถแห่รับงานได้แล้ว รถแห่สองคันอีกเหมือนกัน ผู้ใหญ่บ้านสายจวด ก็นักร้องก็รับไปเรื่อยๆ ใครอยากเข้ามาก็เข้ามา ใครอยากไปรถแห่เขาก็จะจัดไปทั้งอยู่วงใหญ่แล้วก็อยู่รถแห่ ทั้งสาวน้อยทั้งเพชรลำเพลินนั่นแหละ
ลูกชายก็มีแต่ผู้เก่งๆ เนาะ เป็นหัวหน้าวงหมดเลย
เออ มีแต่ผู้หล่อๆ เตะของกูเจ้าของอีกแล้ว <laughs> พี่น้องก็ยังไม่กล้าขึ้นเป็นบางช่วง
เฮาก็ถ้าว่าถ่ายในโทรศัพท์นี่กล้าอยู่เด้ ถ้าหลายๆ คนนี่เฮาก็อายคือกัน
อายเฮ็ดหยัง เฮาเป็นศิลปิน
เอ้า
อายทำไม
เขิน ก็บ่ได้ว่าอายหรอก ก็มีเขินๆ เนี่ยเนาะ
เออ
แต่หลายสายตาจ้องมาที่คนเดียว
เออ ถ้าเราเป็นมีเลือดศิลปินอยู่แล้ว เราไม่อายหรอกลูก
บอก
แล้วก็พรสวรรค์เรามีเราก็ทำไป ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง พอเพิ่นบ่ได้เครียด พอได้คลายเครียด
ที่ลาวนะมีน้อยแล้ว หมอลำ
ตอนนี้น่ะ บ้านเมืองเพิ่นก็เปิดให้เฮา เฮาก็มีโอกาสได้ไป ไปร้องไปรำไป สร้างสีสันบนเวทีให้พี่ให้น้องทั่วโลกเขาได้เบิ่ง เขาเจ้าก็มีความสุขได้แหละ
แม่นแม่น
ถ้าคนไหนไม่อยากมาดูหน้าเวทีก็ออนไลน์ ซื้อออนไลน์บัตรละ 100 บัตรละ 99 บาท เช่นหมอลำเพชรลำเพลินวันที่ 29 นี่ เขาก็จะแค่ 99 บาท เขาจะขึ้นเวทีน้อง
99 บาท
ใช่
เอ้า
หนูก็ซื้อช่วยเขาดิ ออนไลน์เนี่ย บัตรออนไลน์ หนูไม่ได้มา หนูก็ซื้อช่วยเขาก็ดูที่ออนไลน์
โอ้ สิบ่ได้ซื้อแจกบ่
เออ ซื้อแจกก็ซื้อแจกไปตั๊ว
แต่ก็แจกได้แต่ 3 บาท
แจกประเทศลาว
แจกประเทศลาวบ่
เออ แจกพี่แจกน้องเฮาได้เบิ่ง บอกว่า เออ น้องจะขึ้นเนี่ย ขึ้นเวทีเนี่ย คณะนี้ คณะเพชรลำเพลิน ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนี่ย น้องจะขึ้นวันที่ 29 เนี่ย เดี๋ยวนี้มีผู้เอามาลัยมาให้นางว่าแม่นหน่อย นี่เขาเซอร์ไพรส์ แฟนคลับ FC เยอะ นางมีมาลัยมาเซอร์ไพรส์เยอะนะ ตอนนี้นางจะขึ้นเวทีวันที่ 29 เนี่ย FC เขาบอกว่าเขาทำมาลัยรอแล้ว น้อง โอ้ ดีใจแทนน้อง น้องไม่ธรรมดานะ กระแสมาแรงนะตอนนี้ อีหล่ากระแสมาแรงเลย
คอนเสิร์ตหั้นอยู่ไส ที่ 29 คอนเสิร์ตที่
ฮะ
29 นี่นะ อยู่ไส จัดอยู่ไส
29 อยู่สำนักงานเพชรลำเพลินไง เนี่ยอยู่เส้นทางที่เรามานั่นแหละ
อ๋อ
ติดถนนดำ
อ๋อ
เออ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ อีหล่าหั่นผัก เดี๋ยวโปรดติดตามตอนที่จะไปทำปรุงเครื่อง ที่เขาป้าหน่อยจะทำ ค่อยไปดูใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เยอะแยะเลย ผักเยอะๆ โลด อร่อย แซ่บ
แม่ชอบผัก
ย่าชอบผัก ย่าไม่ชอบตัวมัน อันนี้คุณป้าหน่อยเพิ่นพาเฮ็ด
อันนี้จะใส่ผัดพริกแกง
ป้าหน่อยทำ อันนี้เมนูแล้วก็มีเนื้อหมู เนื้อ
หมูผัดกะเพรา
เครื่องในไก่นะจ๊ะ
เครื่องในไก่ผัดพริกแกง ล้างเกลือเรียบร้อยแล้ว
ล้างเกลือเรียบร้อยแล้ว เออ ก็กินได้ซ้ำกินเลย บัดนี้ก็เอาบักหุ่งมาฝานเด้อลูกเด้อ นี่ล่ะ เอาบักหุ่งมาฝาน เดี๋ยวย่าไปตำแซ่บๆ คือมื้อวาน มะเขือเทศซื้อมาบ่ล่ะ
บักหุ่งก็บ่มี
เอาไปซื้อดิ
ซื้อบักหุ่งกับมะเขือเทศ
ซื้อบักหุ่งกับมะเขือเทศมาตัว น้องเอ๋ย น้องเขาบอกว่าเขาชอบติดใจตำบักหุ่ง
ส้มตำ โอเค
เออ เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้อร่อยนะ เดี๋ยวย่าไปตำให้กินอีก
ตำพริกกะเพราก่อน ตำพริกกับกระเทียมก่อน กะเพรา
นี่ค่ะพี่น้อง อาหารเช้าครัวลำเพลิน
ตำพริกกับกะเพรา
อย่าว่าแต่ข่อยบ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดแนวกินนั่นน่ะ บัดนี้ผู้เจ้าก็มาเบิ่งตั๊ว มาเบิ่งอาหารแต่ละมื้อ ยามเช้ายามแลง เพิ่นบอกว่า ตอนที่คุณย่าเดินสายน่ะ ไม่มีเวลาทำครัวลำเพลิน ไหนบอกว่าครัวลำเพลินทำไมไม่ทำกับข้าวพะนะ ข่อยก็ว่าข่อยมีแต่ไปนำหมอลำ บางเทื่อสถานที่เนี่ยอำนวยก็จะค่อยเฮ็ดอยู่หลังตู้ รถตู้ รถพระ บางทีอะสถานที่มันก็ไม่เหมาะ เราก็ไม่ได้ทำ บัดนี้อยู่บ้านแล้วพี่น้อง ปิดฤดูกาลแล้ว คุณนายแม่ก็มาทำ คุณย่าก็จะมาทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้สูตรของคุณย่าสุภาพ ก็มาดูนะจ๊ะ ครัวลำเพลินนะจ๊ะ อร่อย รับรองว่าไม่ผิดหวัง ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายค่ะนะ
ใส่แป้งนัวหลาย
แป้งนัวหลาย ของมักเนาะ ใส่ไปเลยจ้า แป้งนัวแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาล
ค่ะ นะทุกคน แล้วคลิปนี้ลินดาก็จะมาขอหยุดคลิปอยู่นี่เนาะทุกคน เพราะว่าลินดาก็สิเข้าไปแต่งกินแล้ว รู้สึกว่าคลิปนี้มันยาวเลย ไว้เป็นคลิปที่ 2 ซะเนาะ อันนี้เดี๋ยวสิเป็นชั่วโมงหั้นนะ เพราะลินดาก็ถ่ายมายาวๆ นะทุกคน เพราะลินดาก็อยากถ่ายโดนๆ จึงได้มาเทื่อนึง ลินดาก็มาแต่โก้แต่ไกลเนาะ ยังบ่พอยังนั่งรถอ้อมไปละอ้อมมาเนาะ ที่จริงนั้นมันบ่ได้ไกล นี่มีแต่นั่งรถแต่ขอนแก่นมาน้อยเดียวนึง มีแต่ 30 กิโลก็มาฮอดเนาะ ลินดาก็ไปอ้อมแต่มหาสารคามมาพุ้นนะ และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย